ที่300ขึ้นมาเป็น 1,000 ครับมีไหมครับ 1,001 1,500 ครับทางนี้ 1,500 นะครับขึ้นแล้ว 1,500 แล้วครับ
1,500ค่ะขอบคุณค่ะ
1,500 นะครับใครครับโชว์มือครับโชว์มือ 1,501 1,502
มีไผให้หลายกว่านี้บ่จ้า
นี่ไปอะไรกันอยู่ครับ 1,503 ครับมาขอเชิญครับมารับที่น้องอิงได้เลยครับแฟนคลับถ่ายภาพเลยครับขอเชิญครับขอเชิญครับ 1,500 บาทจักรยานคันนี้มีมูลค่า 1,500 บาทขอขอบพระคุณน้องเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ขายแต่กินพี่น้องครั้งซื้อว่า1,600
รับจากมือจากน้องนะครับรับมอบจากน้องเลย โอ้ Happy Birthday to you ท่านผู้ใหญ่สมัครด้วยนะฮะ ใครครับได้เมื่อกี้นะครับ
จักรยานครับขอเชิญครับท่านใดครับที่เข้ามาเลยครับก็
ได้เมื่อกี้นะครับที่ประมูลไว้นะครับเมื่อกี้
ได้ครับเดินทางตัวแทน
รับเลยครับมารับจากมือเลย
มาแล้วตัวแทนมาแล้วครับ รอบต่อไปครับเตรียมไว้ครับรอบต่อไปครับน้องยิงจะให้อีกนะครับประมาณ3รางวัลนะครับ แล้วก็จะให้เรียนเชิญผู้ภาคผู้นางด้วยนะครับผู้ภาคผู้นางด้วย
น้องโซเฟียนี่ลูก
น้องพี่ผู้ภาคผู้นางนะครับนางเอกพระเอกของหมอลำเงินล้านนะครับลำอัดลำเงินล้านนะครับ
โซเฟียมานี่นะครับ
เอาไปไหน
ไอ้มอบให้เลยนะมอบให้อีก มอบให้อีกเลย
ช่างภาพได้ครับช่างภาพนะครับช่างภาพได้นะครับนี่นะครับคือน้ำจิตน้ำใจนะครับกับพี่น้องที่มาดูนะครับหมอลำเงินล้านของเราแล้วก็มาร่วมประมูลสินค้านะครับในวันนี้
มือกล้องขายแต่กินพี่น้องกำลังซื้อ 1,600
รอบต่อไปจะเป็นรางวัลพัดลมนะครับ พัดเอาพัดลมครับน้องเอาพัดลมอีกครับ
ถ้าลมนี้เดี๋ยวกูอีกเอาให้เอารถอีกถ้าลมนี้เอาให้น้องโซเฟีย มีวัน
น้อง
เพลงอะไรนะที่ติดหนึ่งมาแรงเนี่ยเอาให้น้องประโมทหน่อยครับพัดลมตัวนี้
เริ่มราคาที่เท่าไหร่ครับน้อง พัดลมเลยครับ น้องจะเริ่มราคาที่เท่าไหร่นะครับ
1,500พี่น้อง ประมูลกับเวลา
800 จ้ะ
มีนะครับ800 บาทนะครับ800 บาทมันจะถึงราคาหรือไม่เอาตามกันเลยเอาตามกันเลยเริ่มต้นที่
500ค่ะ
เอา500 บาทครับพอประมาณนะครับเพราะว่าพอประมาณ500 บาทนะครับมีท่านใดจะเป็นกับ FC ของน้องโซเฟียเนาะ โซเฟียครับที่ติดตามแฟนคลับ FC ของท่านนะครับน้องอิงร่วมทำบุญด้วยน้องโซเฟียร่วมทำบุญ500 บาทมีใครจะเป็นผู้ตัวแทนนะครับ500 บาทครับ500 บาทโอเคนะครับ500 บาทครับมีไหม ใครจะไปใครไปถึงที่เพื่อนมาเมื่อกี้นะครับ500 500 501นะถ้าไม่มีใครเสียบปลั๊กเย็นก็ไม่จ่อยนะครับพัดลมตัวนี้ครับกันมีไฟเหลือกันมีไฟเสียบไปกับมีเหลือ502 มีไหมครับมีไหม
เอาไหม
503โอเคครับเลยคุณพี่ให้
600 600
600ครับขอบพระคุณครับคุณพี่เอา601ครับ601 602 603ขอบคุณพี่นะครับ600 บาทนะครับขอบพระคุณ FC นะครับแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับครับผมน้องโซเฟีย
เป็นรางวัลเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านร่วมประมูลครับไม่เข้าใครออกใครนะครับจะเข้าวัด ที่วัดโดดนะครับเราจะร่วมด้วยช่วยกันเพื่อร่วมบำรุงพุทธศาสนาของเรานะครับที่วัดบ้านโดด ขอบพระคุณน้องโซเฟียเป็นอย่างยิ่งนะครับ FC ของท่านขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณมากๆนะครับเอาสินค้าต่อไปครับขออีก2 รางวัลนะครับเพราะว่าจะเสียเวลา
ขออนุญาตรางวัลเดียวนะครับเพราะว่าครับผมทางน้องๆรอแล้วครับขอหนึ่งรางวัลนะ
รางวัลเดียว เสียเวลาเสียเวลา เอาจักรยานเลยครับเอาจักรยานเลยรางวัลใหญ่นะครับ
เอาโอเค เต็มที่เด้อ
รางวัลนี้นะครับจากนะครับที่มาร่วมบริจาคนะครับน้องอุ๋งอิ๋ง
ท่านนี้
เริ่มต้นนะครับน้องเป็นผู้เริ่มต้นให้นะครับ
เอาตั้มตั้มลูกตั้มตั้ม
เอาอย่าทำนี้เลย ขันตั้มกับเอียวได้ขันตั้มเป็นเอียวได้ ขันตั้มกับเอียวได้ขันตั้ม ขันสูงกับหกโมเมนต์โมเมนต์หวังแม่นี่เนาะผมไม่เห็นหรอวะ เอาราคาเท่าไหร่ครับน้อง
เปิดราคาที่900ค่ะ
900 บาทครับสวยงามครับเรทนี้สวยงามมากๆครับ900 บาทจากแอร์คันนี้มูลค่าที่ท้องตลาดนะครับ500ไม่ได้ขายเลยพันหนึ่งพันนะครับ
1,000 เลยนะคะขอบคุณค่ะ
FC ของน้อง 1,000นะครับ 1,100 ครับ1,100มาแล้ว1,300ครับตอนนี้1,300ครับท่าน
1,100 1,100
นี่ครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องต้องการจักรยานที่ปั่นครับไปให้ไปหน้าครับไปเอาหม้อไปเอาไหว้ได้ครับจักรยานคันนี้ครับปั่นเงี้ยปั่นเลี้ยวเลี้ยงไม่ครับปั่นสาบใส่ไปเลยนะครับ
1,400 1,400 1,400
น้ำหนัก 180 หามที่ครับยางที่แตก
1,400 1,400
1,400 ค่ะ
1,400 ครับ1,400ครับมาแล้วครับ1,400นะครับ1,400 1,400 1 1,400 2ลงอีก1,400 2ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นได้ครับ1,500นะครับ 1,500มาแล้วครับ1,500นะครับ1,500
1,500ค่ะขอบคุณค่ะ
1 1,500 2มีไหมครับมีไหมครับมีไหมครับซาซาครับขั้นที่สามซาซา
สองนิดๆค่ะ
อีก2 นาที1,502ครับ1,502อยู่ครับข้างไปแล้วข้างบางไปแล้วครับ1,600นะครับ1,601นะครับ1,601ได้นะครับมาเหลือมาครับ1,600 2ซาซาใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ1,600 2 คื
สองครึ่ง
นครับสองคืนนะครับสองคืน
สองนิดๆค่ะ
สองนิด
สองนิดสองเดียวหน่อยนะครับ1,602เกือบแล้วเกือบแล้วมีไหมครับมีไหมอีกไหมครับ1,603
มีบ่ค่ะมีบ่ค่ะ
สามเม
ครับโอเคครับขอบคุณน้องนะครับที่ ร่วมประมูลสินค้าประมูลรางวัลของเรานะครับ
เป็นการประมูลนะครับ ทั้ง
เป็นการ
จักรยานแล้วก็พัดลมนะครับ พัดลมผมเอาเด้อผมประมูลได้600นะครับพี่น้องนะครับ
จะเล็กจะน้อยนะครับ แต่ทุกบาททุกสตางค์ของท่านที่ร่วมประมูลวันนี้เราจะ
เดือนนี้ก็บ่ต้องปั่นอันโอ้บ่ต้องขี่รถเก๋งจอดรถเก๋งใช้จักรยานค่ะ
ขี่จักรยาน แล้วเราจะขี่รถเก๋งไปเรื่องตอนขี่ยังไม่ขี่จักรยานนะครับไกลๆแล้วว่า
เอา ลองขึ้นความดูหน่อยสิ ลองขึ้นความดูหน่อยสิ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเอาถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปช่างภาพท่านผู้ใหญ่
บ่าวเอกรัตนบุรีนะครับพี่น้องนะครับประมูล
ท่าน ผู้ใหญ่ท่านสทท่านอะไรภาพนะครับเพื่อจะได้
รถถีบนะครับคันที่ 2 นะครับ
เป็นกำลังใจขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง
ก็อีหลา
แล้วก็ขอขอบพระคุณน้องอุ๋งอิ๋ง
นะครับมา
น้องลานะครับน้องลานะครับน้องลาชาวศรีสะเกษของเรานะครับคนซุปเปอร์สตาร์ของจังหวัดศรีสะเกษอะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษนะครับนี่คือคนศรีสะเกษที่สร้างชื่อเสียงนะครับ
ประมูล นะครับ
ไหน โอนจ่ายนะครับโอนจ่ายได้ครับได้ อ่านของพระอาจารย์ได้เลยของพระอาจารย์ได้เลย
เดี๋ยวผมโอนให้มันบ่ทันพอ8 นาที
ครับอะไรอะไรก็คนศรีสะเกษอะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษน้องอุ๋งอิ๋งคนศรีสะเกษครับซุปเปอร์สตาร์
เดี๋ยวถ่ายคลิปให้พอ 8นาทีก่อน
ที่นำพานะครับจังหวัดศรีสะเกษของเราครับได้สร้างชื่อเสียงให้พี่น้องทั่วโลกได้รู้จักคนศรีสะเกษนี่นะครับพี่น้องรุ่นดี คนรุ่นดีเขาต้องชมเชยนะครับเขาต้องยกย่องความดีของเพิ่นนะครับพี่น้องตัวเล็กแต่ความสามารถเป็นเลิศนะครับตัวเล็กแต่ใจใหญ่ฝีมือท่านนะครับประทับใจ
บ่าวเอกรัตนบุรีนะครับมื้อนี้นะครับ
ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเด้อ เป็นไร เฮ้ยไอ้ท่านสสผู้จัดการคนเราไปใส่ของเขาอย่าลืมของเขาเด้อวันนี้
นี่มาตอนนี้
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่น้องแค่น้อยอยากถ่ายรูปครับน้องจริงแต่อย่าลืมเด้อครับ
เดี๋ยวข้างในจะเป็นการล่ำถวายนะครับ
การถ่ายแล้วผมใส่ทางวัดไปอยู่นี่นะที่ธรรมดา
แต่ว่า
หาได้เลยครับผม
ตรงนี้นะครับ
พิธีตรงนี้นะครับ
ประมูล
ครับก่อน
นะครับของรางวัลนะครับ
โอ้พี่น้องนะครับภูมิใจครับน้องสาวหลาลายนะสาวหลา
ของผมได้ พัดลมเนาะนะครับ แต่ว่าบ่าวเอกได้
คนศรีสะเกษของเรานะครับเป็น
รถจักรยานนะครับอ้าวนะครับ
กำลังนับตังอยู่
ขอบคุณหลายนะครับสำหรับที่นี่นะครับ